สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รัก นึกอยากจะทาน แตงดองกรอบๆกันบ้างไหมคะ ค่ะนักเรียนคะ ตอนนี้ครูต้มน้ำนะคะเดือดแล้วครูก็จะนำขวดค่ะนำขวดลงไปพาสเจอไรส์ นะคะ ขวดแก้วนะคะอย่าใช้ขวดพลาสติกนะคะ ค่ะครูยาก็กลิ้งนะคะกลิ้งขวดลงไปต้มให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็รินน้ำออก เดือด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 ค่ะวางไว้เลยค่ะครูยา ค่ะ เอาละแล้วครูก็จะนำแตงนี่ครูไปได้แตงมา แตงครูยา <laughs> แตงครูยาค่ะนี่ค่ะ
จะกลายเป็นแตงกวาดอง
แตงกวาดองใช่แล้ว ใส่ลงไปค่ะ สี่ลูก แล้วครูก็ได้นี่มาด้วย ถั่วค่ะถั่ว ถั่วลูกไก่กุ๊กกุ๊ก ถั่วลูกไก่กุ๊กกุ๊กใส่ลงไปค่ะ หมดไหมหมดไหม ลงไปลงไป อร่อยดีค่ะเขาจะแบบว่ากรอบกรอบ กรุบกรุบดี ใส่ลงไปเลย สามสามขวดก็พอเนาะคุณคะเนาะ ค่ะ อ่ะเอาแตงใส่ลงไปค่ะ นักเรียนต้องเลือกแตงที่อ่อนๆนะคะ อ่อนๆอ่อนๆขอนี่อีกลูกหนึ่ง อืมอ่ะคุณยาเอาถั่วใส่พอแล้วค่ะเอาไว้ทานค่ะ <laughs> ใส่ลงไปเลยค่ะคุณยานั่นแหละค่ะ เราจะทำแตงดองกันนึกอยากจะเป็นอะไรนะคุณยาเบนเทน
เบนเทนค่ะ
นึกอยากจะเป็นเบนเทนกันขึ้นมาค่ะ ขออีกหน่อย
ชอบถั่ว
ค่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะใส่เกลือไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะทางนี้เอาตรงนี้อีกหน่อยตรงนี้ นี่ทำง่ายๆตอนนี้ครูก็ต้มน้ำไว้นะคะต้มน้ำร้อนเดือดๆไว้แล้วค่ะ น้ำตาลค่ะน้ำตาลนี่ ชอบหวานไหม หวานไหม
ชอบชอบหวานค่ะ
นี่ หวานใช่ไหมครูยาชอบหวานค่ะใส่เข้าไปค่ะ ใส่ไปค่ะ เท่านี้เนาะ อืม แล้วก็อันนั้นใส่น้ำตาลไปแล้วนี่ใส่เกลือนะคะเกลือเกลือ ค่ะครูยาตะแคงเข้าไปค่ะนั่นแหละค่ะสองช้อนค่ะครูยาสามช้อนก็ได้
อันนี้เกลือ
อืมหวานหวานเค็มๆหน่อย อ่ะสามช้อน นี่ค่ะนี่ค่ะ นะคะเกลือนะคะเกลือเม็ดนะคะเขาบอกเกลือเม็ดเนี่ยจะทำให้แตงกรอบ อีกห้าวันเนี่ย อีกห้าวันเนี่ยเราถึงจะได้พิสูจน์ เราถึงจะได้พิสูจน์ความกรอบเดี๋ยวครูจะมากัดให้นักเรียนดูนะดังก๊อบก๊อบครูยาขออีกหน่อยอะตรงเนี้ย ค่ะ เอาละ ทีนี้เราก็จะบีบน้ำส้มเข้าไปค่ะ เอาหนึ่งส่วนสี่เอาหนึ่งส่วนสี่ ใส่น้ำส้มเข้าไปหนึ่งส่วนสี่ค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเปรี้ยวมากค่ะ ใครที่เป็นสาวเปรี้ยวก็จะครึ่งขวดก็ได้ <laughs> ครูยาเขาเป็นสาวหวานค่ะ เป็นสาวหวาน เสร็จละ
เบาหวาน
เอาน้ำเดือดๆมาเลยค่ะครูยาอันนี้ฝาเรายังไม่ได้ต้มเลยต้มฝาก่อน
น้ำเดือดค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ครูยา แม่ลืมไปซะละ น้ำเดือดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ผงปรุงรส <laughs> ผงปรุงซุปค่ะผงปรุงซุปนี่ ใส่เข้าไปหน่อย เอาละทีนี้น้ำเดือดๆค่ะรินเข้าไปค่ะ รินเข้าไป เดือดๆนะคะนักเรียนน้ำเดือดๆเอาให้เต็มเลยค่ะเต็มเลย เต็มเลยค่ะเอาละอย่างนั้นแหละเต็มนั้นเลยค่ะ ให้เต็มพอดีขึ้นมาถึงขอบเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะทำการ ปิดฝาค่ะคุณยา เราก็จะปิดค่ะ ห่อนห่อน ห่อนหลาย
บ่ฮ้อนจั่งใด น้ำเดือดเดือด
<laughs> น้ำจะเดือด อ้าว อ้าวปิดปิดปิด อุ้ยห่อนห่อนห่อนต้องใช้ผ้าแล้วล่ะ <laughs> นี่นี่ค่ะผ้านี่ <laughs> ร้อนอ่ะ ให้คุณยาปิดก่อนนี่ ค่ะ ทีนี้ค่ะนี่อีกอันหนึ่ง อ่ะ อ่าเสร็จแล้วนี่ค่ะอย่าเพิ่งไปไหนผ้าเรา นักเรียนอยากเห็นค่ะ ครูขาทำแล้วเป็นยังไงคะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะนักเรียน เป็นแบบนี้โอ้ยังเห็นวงน้ำอยู่ไม่เป็นไรนี่จับขึ้นมาอย่างนี้ซะเลย ลงไปลงไปลงไป <laughs> ขยับ ค่ะ นี่ค่ะอาพยายามปิดแน่นแล้วนะตะแคงขึ้นมาให้นักเรียนดูค่ะ อ่าเขย่าเขย่าลงไปหน่อย ค่ะ น้ำเราจะน้อยไปเนี้ยเติมน้ำอีกแล้วเนี่ย ดูสิไม่ท่วมแตงเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเอาอีกอ่า นี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ น้ำน้ำต้องให้ท่วมแตงอะค่ะ อ้าวเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยอ่ะอันนี้ได้อันนี้ได้ ค่ะ ท่วมไหมนี่ท่วมเนาะ
ท่วมค่ะ
ท่วมปิดเลยค่ะ นี่ค่ะนักเรียน ได้ละ อ่ะให้นักเรียนดูเลยค่ะ ร้อนไหมอ่ะ
อืมไม่ไม่
ค่ะเอาความความก้นไปเลยค่ะ จุกความไว้อย่างเงี้ยค่ะจนกว่าเขาจะเย็นแล้วเดี๋ยวค่อยหงายขึ้น <laughs> ไอ้ขวดนี้ต้องเพิ่มน้ำแน่ เขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุหกไปตามทาง ดูสิ
อ่า
โอ้โหอันนี้แสดงว่านี้ล็อกแล้ว
ล็อกแล้วค่ะ
อันนี้นะคะล็อกยัง
โอ้
โหล็อกแล้วอ่าล็อกเห็นไหมคะเกิดสูญญากาศขึ้นมาแล้วขวดแล้วก็สะอาดด้วยละอ่า
ล็อกแล้วค่ะ
มีถั่วลูกไก่ด้วย ค่ะ เห็นไหม เอาดูซิละลายหมดยัง ละลายหมดยังนี่เกลือยังอยู่ นี่ค่ะอ่าหมดแล้ว เกลือ เรียบร้อยค่ะอุ้ยอันนี้หมดยังคะคุณยา ดูเม็ดเกลือ
ยัง
นี่เม็ดเกลือเขายังอยู่ ให้ละลายหน่อย ค่ะเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงพลิกซ้ายพลิกขวากิ่งไปกิ่งมา นี่ค่ะนักเรียนอืม
มองให้น้ำลายไหลไปอีกห้าวัน
อีกห้าวัน อีกห้าวันเรามาชิมกันนะเรามีสัญญานัดกันนะเราจะมาชิมแตงกวาดองกัน เดี๋ยวครูจะทำอาหารที่ทานกับแตงกวาดองมาให้นักเรียนได้ทานกันเออนี่นี่ นี่ค่ะ แตงกวาดอง สามขวดแตงกวาไทยด้วยนะ ไม่ใช่แตงกวานอกด้วย แตงกวาตลาดเรานี่แหละ <laughs> ใกล้ๆนี่แหละ นะคะแล้วเดี๋ยวครูจะพาทำอาหารที่ทานกับแตงกวานะคะอีกขวดหนึ่งครูยาจะเอาอะไรจะดองถั่วละ
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอดอง
อ๋ออีกขวดหนึ่งอ้าวเดี๋ยวปิดท้ายด้วยกันครูยาจะดองถั่วอันนี้ครูขอคว่ำไว้อย่างนี้ก่อนนะคะนักเรียนนะคะ อาจจะคว่ำไว้อย่างนี้แหละ จนกว่าที่ น้ำร้อนเนี่ยจะเย็นนะคะแล้วเราค่อย ค่อยจับเขาหงายขึ้นมาแล้ววาง วางวางไว้อย่างเงี้ยนะคะสักห้าหกวันเนาะอันนี้ถั่วลูกไก่ค่ะ ถั่วลูกไก่ เอาใส่ไปลูก <laughs> ค่ะครูยาบอกชอบหวาน
อืมสาวหวาน
น้ำตาลค่ะน้ำตาลนะ อาเกลือ อ่ะเกลือเกลือสักสามเลยเกลือสาม แล้วก็นี่ค่ะ ผงปรุงซุป น้ำส้มสายชู นั่นค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูไปสัก อ่ะพอแล้วครึ่งขวดเลยเอาหวานกันใหญ่ โอ้ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวโอเคโอเคเอาน้ำร้อนเดือดเดือดมาเทเลย โอ้ขวดนี้จะเป็นยังไงเนี่ย
เพื่ออยากจะเป็นสาวเปรี้ยว
<laughs> สับเปรี้ยว <laughs> ขึ้นมาเต็มพอดีเอาค่ะเอาฝาฝาที่เราต้มแล้ว ขึ้นมาล็อกเลยค่ะ ลงลงลงน้ำร้อน ลงน้ำเดือดขึ้นมาเอาละสาวเปรี้ยวขวดนี้ ฉันมาคนเดียวเลยนะข้ามาคนเดียวเลย <laughs> ดองดองแตงลูกเดียวเลย อ่ะค่ะครูยาดูดูดู อ้าวนักเรียนดูสิคะ โอ้โห แตงกวาลูกเดียวค่ะ ถั่ว อ่ะค่ะกิ้งกิ้งให้เขาละลาย เรียบร้อยค่ะ ค่ะนักเรียนคะ อีกห้าวันนะคะ มาพบกัน ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นแตงดองครูไหม นี่
เออโอลี่
สตรอเบอรี่ <laughs> ครูยาบอกเขาเป็นสตรอเบอรี่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็คือแตงดองค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย อีกห้าวันมาพบกันนะคะ พร้อมกับอาหารแตงดองกับครูนะคะ ว่าจะมีอะไรอร่อยมากมายแค่ไหน บ๊ายบายค่ะ